สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทางฝั่งลาวและทางต่างประเทศและในประเทศไทยของเรานะคะ วันนี้ก็เป็นวันที่ 7 นะคะเพื่อนๆ วันที่ 7 พฤษภาคม 2565 นะคะ ช่วงนี้ก็เข้าหน้าแล้ง จะเข้าหน้าฝนแล้วนะคะเพื่อนๆ 2-3 วันที่แล้วรู้สึกว่าร้อนมาก และถัดไปหลังนั้นก็คือประมาณอาทิตย์หนึ่งก็มีหนาวนะคะ จากหนาวก็มากลายเป็นร้อนนะคะเพื่อนๆ ไม่รู้อะไรนักหนานะคะ บรรยากาศของประเทศไทยเรานะคะ เดี๋ยวก็ร้อน เดี๋ยวก็หนาว เดี๋ยวก็ฝนนะคะ นี่ก็ช่วงนี้ก็เข้าหน้าฝน แต่ก็ยังมีความร้อนมากอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็วันนี้ก็มีเป็นอากาศครึ้มๆ แล้วก็ฝนตกมาช่วงเช้า แล้วก็เดี๋ยวก็แดดออก เดี๋ยวก็ครึ้มนะคะเพื่อนๆ บรรยากาศนี่ไม่รู้เป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆ มาดูนี่ค่ะ เดี๋ยวไอ้ต้าจะพาเพื่อนๆ ดูน้องเงินเนี่ยค่ะ น้องเงินคลอดลูกตั้งแต่วันที่ 7 เมษายนนะคะ ตอนนี้ลูกเขาก็ครบเดือนแล้วแหละนะ มาดูน้องเงินก็คลอดออกแล้ว ได้สี่ตัว แต่ทีนี้น้องหนึ่งเป็นลูกของน้องเงินก็คลอดตามๆ กันออกมานะคะ ก็ประมาณ น้องเงินคลอดได้ประมาณ 3 อาทิตย์ น้องหนึ่งก็มาคลอดนะคะ เพื่อนๆ ตามที่ลงคลิปไว้ให้ดูตั้งแต่ช่วงที่น้องหนึ่งกับน้องเงินคลอดนะคะ ตอนนี้น้องเงินกับน้องหนึ่งคลอดแล้วก็มาดูค่ะว่าเราจะเห็นอะไรนะคะ น้องเงินนี่ก็คืออยู่ตรงนี้ ลูกของน้องเงินนั้นได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ ไม่ค่อยได้นอนกับลูกๆ เท่าไหร่นะคะ น้องเงินให้ลูกสาวคือน้องหนึ่งเป็นคนเลี้ยงลูกให้ตัวเอง มาดูกันค่ะว่าน้องหนึ่งเลี้ยงหลาน เลี้ยงลูกเลี้ยงน้องเป็นยังไงนะคะ เนี่ยค่ะเพื่อนๆ มาดูเลย ความน่ารักของน้องหนึ่ง ไม่มีอะไรลูก ไม่มีอะไร นี่นะคะ น้องหนึ่งเลี้ยงน้องแล้วก็เลี้ยงลูกของตัวเองค่ะ กองอยู่กับน้องหนึ่งคนเดียวเลยนะคะ เพราะว่าแม่เงินก็มาเป็นบางครั้งนะคะ กินนมก็กินนมของเจเจนะคะ กินนมของน้องหนึ่งนะคะ ลูกของน้องเงิน ลูกของน้องหนึ่งนั้นมีสามตัวนะคะ ตัวเล็กๆ เนี่ยค่ะ นี่นะ นี่ แต่ไอ้พวกที่ตาแป๋วๆ เนี่ยก็คือได้เดือนหนึ่งแล้วนะคะ เป็นลูกของน้องเงินนะคะ ดูค่ะ แมวอ่ะน่ารักมากเลยนะคะเพื่อนๆ เลี้ยงช่วยกันนะคะ เลี้ยงน้องกินนมของเจเจมั่ง กินนมของแม่มั่งอย่างนี้นะคะ เป็นลูกของน้องเงิน คือน้องของน้องสาวของน้องหนึ่งก็ได้นะคะ แต่น้องหนึ่งก็คลอดมาได้3ตัว ก็เลี้ยงทั้งลูกตัวเองเลี้ยงทั้งน้องนะคะ เอานมให้กิน กองกันอยู่กับน้องหนึ่งหมดเลยนะคะเพื่อนๆดูเนี่ยออกมากองเต็มข้างนอกเลยนะ เลี้ยงทั้งน้องเลี้ยงทั้งลูกตัวเองค่ะน้องหนึ่ง ส่วนแม่เงินก็นอนสบายเลยค่ะอยู่ตรงนู้นนะเห็นนะคะเขาก็จะมาให้นมลูกของเขาเป็นบางครั้งนะคะ แล้วก็ผัดเปลี่ยนกันนั่นแหละค่ะเดี๋ยวก็ให้น้องหนึ่งดูแลน้องดูแลลูกตัวเองก็ออกไปหากินหรือไปพักผ่อนไปนอนเล่นนะคะ บางทีน้องหนึ่งออกไปแม่เงินก็เลี้ยงนะคะ เลี้ยงให้กินนมตัวเองทั้งหลานทั้งลูกตัวเองนะคะ เยอะแยะเลยค่ะเยอะแยะไปหมดเลยนะ อีกหน่อยน้องสามก็จะมาคลอดออกอีกน้องสองตอนนี้น้องสองโดน แม่การคือน้องการคือหมาจรจัดที่เราสงสารแล้วให้ข้าวให้น้ำเขาตอนนี้เขาก็กัดขานะคะ กัดขาน้องสองนะคะ นอนซมอยู่เป็นอาทิตย์แล้วนะคะ เดินได้ขะเปะขะเปะนะคะเพื่อนๆน่าสงสารมาก อันนี้ก็คือน้องลูกของน้องเงินละค่ะ โตเป็นเดือนหนึ่งแล้วนะ ก็เลยเดินได้ไต่ยั่วเยี่ยออกมาเล่นแล้ว เนี่ยเมื่อกี้นี่นอนอยู่กับน้องหนึ่งนะคะ กองเต็มเลยนะคะเพื่อนๆเนี่ยค่ะ ก็น่ารักไปอีกแบบหนึ่งนะคะเพื่อนๆสำหรับ น้องแมวที่ช่วยกันเลี้ยงลูกนะคะ ทั้งแม่ทั้งลูกเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานเลี้ยงน้องนะคะนี่น้องเงินคือแม่ของน้องหนึ่งนะคะ ดูนะคะนู่นค่ะ ตายยั่วเยี้ย วันๆต้องอยู่แต่กับพวกเขานี่แหละค่ะ แล้วก็หมั่นทำความสะอาดกันแล้วแหละนะคะเพื่อนๆ เพราะว่ามีหมามีแมวเยอะ ดูสิ วันๆต้องทำความสะอาดไม่ได้ไปไหนบวกกับโรคภัยไข้เจ็บเยอะนะคะ เพื่อนๆก็เลยต้องอยู่แต่ในบ้าน ดูแลหมาแมวนะคะทำความสะอาดนะคะเนี่ยดูนะคะ อ่านะ <laughs> อันนี้คือลูกของน้องเงินนะคะเขาโตได้เดือนนึงแล้วเขาก็เลยเดินได้แล้วนะคะ กำลังน่ารักเลยไต่ยั่วเยี้ยยั่วเยี้ยเลยนู่นเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ลูกกูลูกมึงไม่มีพูดไม่มีว่าหรอกนะคะเพื่อนๆช่วยกันเลี้ยงมีนมก็ให้นมเขากินไปนะคะดูสิน่ารักมาก น้องหนึ่งเลี้ยงหลานเอ้ยน้องหนึ่งเลี้ยงน้อง ส่วน แม่เงินก็เลี้ยงหลานนะคะ ผลัดเปลี่ยนกันให้นมนะคะเพื่อนตอนนี้ก็ออกมานอนเล่นอย่างสบาย ปล่อยให้น้องหนึ่งคือลูกสาวเลี้ยงลูกตัวเองนะน้องเงินดูสินะคะ น่ารักมากค่ะเดี๋ยวจะพาไปดูน้องสองค่ะที่โดน หมา เจ้าการน้องการมันกัดเอานะคะงับได้ถูกขาหลังนะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ต้องนอนอยู่แบบนี้แต่เขาก็ขะเพกขะเพกออกไปขี้ไปเยี่ยวได้นะคะเพื่อนๆแต่เราก็สงสารนะคะ พอฝนตกแรงๆนี่ตานี่ไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยแหละ ต้อง พยายามส่องไฟหาเขานะคะเจอเขาอยู่ตรงไหนแล้วก็ถ้าฝนตกเราก็จะรีบวิ่งไปอุ้มเขากลับมานะคะเพื่อนเนี่ยค่ะ ก็มีหัวอาหารมีข้าวมีน้ำเอาไว้ข้างๆเขาให้เขากินนะคะเพื่อนเขากินแล้วเขาก็นอนนะคะแต่ถ้าเขาจะไปถ่ายไปอะไรอย่างเงี้ยเขาก็ลุกขึ้นแล้วเขาก็จะกระโดดออก หน้าต่างนะคะถ้าตอนกลางคืนนะคะลิต้าจะเปิดหน้าต่างเอาไว้แย้มๆไว้นิดหน่อยนะคะพอหลุมตัวเขานะคะ ส่วนบางทีเขาอยู่กลางวันเราก็เปิด หลังบ้านนะคะ ข้างหลังบ้านให้เขาออกง่ายนะคะแต่ถ้าเขาออก หน้าต่างมันก็จะเป็นการ ออกลำบากหน่อยนะคะเพราะว่าหน้าต่างมันก็จะสูงหน่อยนะคะกระโดดออกไปทั้งขาเขาก็เจ็บนะคะนอนซมเลยน่าสงสารมากเลยก็ไม่รู้จะเอาอะไรรักษานะคะเพื่อน ถ้าให้หมอมาฉีดยาก็ไม่หายนะคะเพราะว่าหายมันไม่ใช่เป็นแผลนะคะแต่ว่าเขาโดนงับขาหลัง เขาเป็น ไม่รู้ว่ากระดูกหักหรือว่า มันเคล็ดบวมหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ให้กินยาแก้อักเสบไปนะคะก็ ขะเพกขะเพกได้นะคะเพื่อนแต่จะให้กลับมาเป็นเหมือนเดิมนะคงเป็นไปไม่ได้นะคะน่าสงสารมากเลยนะคะ เนี่ยค่ะ ตกมาอีกแล้วค่ะฝน ปล่อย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 ปกแปกปกแปกมาอีกแล้วจะเอาเสื้อผ้าออกตากก็ตากไม่ได้แล้วนะคะเพื่อน สำหรับคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนก็มารีวิวให้เพื่อนๆดู น้องแมวนะคะ ดูนะคะดูนะคะเพื่อนๆดูสิ ดู มุดเข้าไปกินนมนะคะ เห็นไหมคะโห น้องสาวของน้องหนึ่ง4ตัวลูกของตัวเองลูกของน้องหนึ่งอีก3เป็นเท่าไหร่คะ7ตัวค่ะดูหลุมลำหลุมลำไม่ใส่น้องหนึ่งเลยนะคะเพื่อนดูสิกอดเอาหมดเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นน้องหรือว่าลูกตัวเองเขาไม่มีห่วงนะคะเขาให้กินนมของเขาได้หมดทุกตัวเลยดูสิ ดูนะคะ เจ็ดตัวรุมแม่หนึ่งคนเดียวนะคะเพื่อนๆ ดูสิ รุมกินนมน้องหมดเลยเห็นไหม แต่สบายก็คือแม่เงินนะคะ แม่เงินนอนดูสบายสบายเลย แต่เขาก็ผลัดเปลี่ยนกันนั่นแหละนะคะเพื่อน ดูความน่ารักของแม่เงินกับน้องหนึ่งนะคะ ที่เขาช่วยแม่เขาเลี้ยงลูกนะคะ เลี้ยงน้องนะคะ น้องหนึ่งเป็นลูกของแม่เงิน แต่คลอดออกติดๆ กันก็คือกินนมด้วยกันได้นะคะเพื่อนๆ ดูสิ ยุ่มย้ำยุ่มย้ำเลยนะ เจ็ดตัวค่ะ เนี่ยนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้กับลิต้ากับน้องๆ ด้วยนะคะ ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ด้วย สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีค่ะ